ป้าตรี Family สวัสดีค่ะ วันนี้ ป้าตรีพาเพื่อนๆชมท้องฟ้า เพื่อนๆดูนะคะ ตะกี้ยังมีแดดอยู่เลยค่ะ ตอนนี้ ไม่มีแล้วค่ะ มืดต่ำลงแล้ว ฝนจะตกค่ะ ฝนตั้งเค้าแล้วค่ะเพื่อนๆ เมฆหนามาก ฝนตั้งเค้า ให้ดูใกล้ๆ แบบนี้เลยมืดเลยค่ะ เพื่อนๆมืดเลย น่าจะไม่รอดคืนนี้ค่ะ ช่วงนี้ฝนตก อากาศจะไม่ค่อยดีค่ะเพื่อนๆ มีบางครั้งมีแดดออกมาแล้วก็ พอสักพักก็จะมืดแบบนี้เลยค่ะ มืด ไม่มีแดดแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่มีแดดแล้ว ชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ ตอนไม่มีพระอาทิตย์แล้วก็ มี เมฆ ดำครึ้มเลยฝนจะตกแล้วค่ะเพื่อนๆฝนจะตกแล้ว ชมบรรยากาศก่อนฝนจะตกนะคะ ท้องฟ้าก็จะข้างล่างก็จะแจ้งหน่อยนึง ข้างบนก็มืดลงมาแล้วค่ะฝน ฉ่ำเลย มืดเลยค่ะ มืดเลยฉ่ำเลย ฉ่ำเลย ฝนจะลงแล้วเพื่อนๆ ฝนตกแน่นอน บรรยากาศก่อนฝนจะ ตกนะคะ ชมบรรยากาศท้องฟ้า เมฆหนามาก ค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ป้าตรีก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าตรีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ